จับตา นักร้องหนุ่มกับพระเอกดัง หรือคู่นี้จะเปิดตัวคบกัน ทำเอาแฟนคลับฮือฮา เมื่อนักร้องหนุ่มสุดฮอตซิน singular มีโมเมนต์หวานๆกับพระเอกดัง ชื่อพระเอกดังผ่านทางโซเชียลจนหลายคนอดสงสัยไม่ได้ว่า หรือคู่นี้กำลังซุ่มปลูกต้นรักกันอยู่ เรียกได้ว่าเป็นกระแสที่ถูกพูดถึงอย่างมากในโลกออนไลน์เมื่อนักร้องหนุ่มเสียงดีซิน singular เจ้าของเพลงฮิตชื่อเพลงดังของนักร้องหนุ่มได้โพสต์ภาพคู่สุดน่ารักกับพระเอกหนุ่มหล่อชื่อพระเอกดังลงบนอินสตาแกรมส่วนตัวพร้อมแคปชั่นชวนจิ้นแคปชั่นที่นักร้องโพสต์ งานนี้ทำเอาแฟนคลับต่างพากันฟินจิกหมอนแถมยังขุดคุ้ยโมเมนต์น่ารักน่ารักของทั้งคู่มาแชร์กันสนั่นโซเชียลไม่ว่าจะเป็นยกตัวอย่างโมเมนต์เช่นการไปเที่ยวด้วยกันการคอมเมนต์หยอดกันไปมาการใส่เสื้อผ้าเหมือนกัน ยิ่งไปกว่านั้นยังมีตาดีแอบเห็นว่าทั้งคู่ยกตัวอย่างเช่นใช้เคสมือถือเหมือนกันใส่แหวนนิ้วเดียวกันมีของใช้คู่กัน ยิ่งตอกย้ำความสัมพันธ์ที่ดูสนิทสนมเกินเพื่อน แม้จะยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการจากทั้งสองฝ่าย แต่ความหวานที่ทั้งคู่แสดงออกก็ทำเอาหลายคนอดลุ้นไม่ได้ว่าหรือคู่นี้จะเปิดตัวคบกันในเร็วๆนี้คงต้องรอติดตามกันต่อไป